มันจะต้องไปเป็นแม่พันธุ์ชิบหายพี่สลบก่อน บ่าย นั่นไงกูว่าแล้วกูหลับ
Face in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆไปจับเจ้ากีก้ากันนะฮะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าไททันมันเริ่มจะเดินแบบมาป้วนเปี้ยนกับบ้านเราเยอะเกินไปแล้วนะ ซึ่งพี่ไม่ไหวแล้วก็ไม่ขอทนอีกแล้วอ่ะ วันนี้พี่ก็เลยคิดว่า เหมาะแล้วแหละ เป็นวันที่เราจะไปจัดการจับเจ้ากีก้ากันนะครับ ก่อนจะไปก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะสำหรับเจ้ากีก้าก็อย่างที่น้องๆรู้ครับเขา จะต้องใช้เหล็กนะฮะในการล็อกขาเนาะถึงจะจับได้ง่ายนะ ก็นี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พี่ยังไม่ได้ให้ดูเนาะคือพี่นี่ ล่อเจ้าทีเล็กตัวใหม่มานะฮะกับ เจ้าคาโน่นะเอามาขังไว้เนาะ <laughs> ขังไว้เป็นสมบัตินะฮะโอเคครับน้องๆ ไปหากีก้ากันดีกว่านะครับ สำหรับกีก้านะครับที่พี่เจอบ่อยก็คือเขาด้านหน้าเนาะ กีก้าเอ้ย น้องตัวนี้เลย420รอช้าอยู่ใหญ่เอ้ยแต่ก่อนที่จะจับเราก็ต้องนอนก่อน เอาละครับน้องๆเฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องล็อกขามันก่อนว่ะน้อง ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้อง ใช้สูตรนี้ละกัน ตกใจนึกว่าหายอยู่ดีหันมาไม่เจอโอเคนะครับพี่ก็จะใช้วิธีนี้ในการล็อกขามันเนาะก็แบบที่น้องๆหลายๆคนรู้นะฮะ คือใช้สูตร วางเหล็กล็อกขามันเนาะ นี่นะฮะ คือมันไม่โจมตีเรานะครับถ้าเกิดเราแบบบินอยู่เนาะ โอเค มันจะไม่กัดพี่นะ หวังว่านะ โอเค ฝั่งนู้นพี่วางไม่ได้อะ แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันแบบ เดินระหว่างที่เรากำลังวางเนี่ยมันก็จะหลุดนะ พี่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วมั้ง พี่วางไปทั้งหมด4อันนะครับแต่ว่า ดูจากเหลี่ยมก็ พี่ว่าน่าจะเอาอยู่นะครับโอเคถ้างั้นพี่ก็จะขอไปเกี่ยว ไฟเบอร์เลยเนาะ โอ้โหแม่งมีอโลอยู่ด้วยน้องแถวเนี้ย คือพี่ไม่ชัวร์นะครับว่ามันอยู่หรือเปล่านะแต่พี่คิดว่าน่าจะอยู่นะ เราจะนอนนะครับ โอเค ไปน้อง ไม่น่าจะพลาดนะเฮ้ยนี่โชคดีนะ ปกตินี่ต้องบินหานานนะครับถ้าหากิก้าแบบ เลเวลแบบนี้เนาะ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้จะตกเข่าตายเอานะเนี่ย โอเคเราจะอยู่ในจุดที่มองเห็นมันเนาะ แล้วก็ทำเตียงนอนกันเลยฮะน้องๆ แล้วเราก็จะยิงมันแบบฟรีๆนะจุดๆนี้เลยนะ โอ้โหพี่บอกเลยเป้านิ่มๆเลยนะมุมก็เป็นใจนะบอกเลยว่า มุมในการยิงนี่โคตรเป็นใจอ่ะ โอเค นอนเลย โหดันหิวน้ำดิน้องๆ แต่ไม่เป็นไรนะ มืดอีก พี่ไม่ได้เอาผลไม้มานะสิ แต่ไม่เป็นไรฮะ พี่คิดว่าเราน่าจะเอาอยู่เนาะสำหรับการยิงมันณจุดนี้นะ อยากได้คบเพลิงสักอันหนึ่งอะ แต่อุปกรณ์ก็ไม่พอนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมัน อ้าว ติดบั๊กอีกน้องปะโถย <laughs> ยิงไม่ได้นะตรงนี้ติดบั๊กเดี๋ยวพี่จะเอานกลงไปใกล้ๆแล้วกัน เราเกาะตรงนี้ได้ปะ อุ้ย พี่เสียววะ เสียวมันกัดน้อง ถ้ามันกัดนี่จบเลยนะกิฟฟินไม่น่าจะตายนะ แม่จะยิงก็ยังโอ้โหต้องขออภัยในความมืดนะน้องๆมืดจัดๆเฮ้ยแต่ดูทรงมันเฮ้ยมันมาไม่ได้ แจ๋วดีน้องแบบนี้พี่ก็ยิงฟรีอ่ะ โหน้องพี่ยิงตั้งแต่มืดอ่ะยันสว่างอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันใกล้จะสลบแล้ว แต่ว่าพี่ก็ใกล้จะสลบเหมือนกันฮะ คือพี่ไม่รู้นะระหว่างพี่กับมันนี่ใครจะสลบก่อนกันนะโหยิงเขาเบ้าตาเลยนะดอกนี้ คือ ระหว่างเรากับมันนี่ใครจะหลับก่อนอันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ คือแต่ว่านิ่งๆแบบนี้นี่พี่ยิงสบายนะฮะ คือแบบเนี่ยพี่ยืนยิงแบบเนี้ยสบายๆเลยน้องโอ้โห เอ้า อะไรของพี่เนี่ย หายใจไม่ออกนะ ยิงเข้ารูจมูกมัน มันจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ มันจะต้องไปเป็นแม่พันธุ์ชิบหายพี่สลบก่อน โอ้โห ชิบหายแล้วกู ไอ้บ้าเอ้ยพี่สลบก่อนมันว่ะ โอ้ยโอ้ยตื่นเถอะขอร้อง โอ้ยยิงจนเป็นลม <laughs> อ๋อยิงจนเป็นลมอ่ะเออให้ตายเหอะโอ้ย โอ้ยยิงผิดเลย บ้าเอ้ย โอ้พี่ยิงจนพี่เป็นลมอ่ะน้องคิดดูเหอะ มึงยังไม่หลับอีกเหรอ เหลือ18 ดอกอ่ะ โอ้โห เอายิงผิดอีก เวรกรรม ยิงเข้าตัวแหละน้องดีสุด <laughs> ยิงจนกูเป็นลมแล้วเนี่ยมึงยังไม่หลับอีกเหรอ มึงหลับได้แล้ว โอ้โหน้อง เกินไปเลือดเหลือเท่าไหร่วะ โอ้โห50,000นะ เลือดเหลือเยอะนะฮะ มัน80,000นะเลือดเหลือ50,000มึงหลับได้แล้ว <laughs> มึงหลับเถอะ กูจะหลับอีกรอบนึงแล้วเนี่ยแล้ว หลับเถอะขอร้อง โอ้โหน้องมันหลับยากมากนะครับค่าสลบ200,000นะ เออ มึงไม่หลับกูจะหลับอีกรอบแล้วนะ เฮ้ยน้องใกล้แล้วใกล้แล้ว เอออีก2 ดอกอีก2 ดอก เออหลับแล้ว โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยพี่จะตายน้องดูเลือดดิ เอาไข่มันมากิน ดูค่าหิวโอเคเลือด0โอเคน้องก่อนที่พี่จะสลบอีกรอบหนึ่งเราจะต้องไปหาเนื้อ หาเนื้อเนื้อน่อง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  โอ้โห กิฟฟินเรามาหาพ่อหน่อย คือตอนนี้พี่จะต้องไปหาเนื้อน่องนะครับอย่างเร็วมากๆเพราะเขาตื่นไวมากอย่างที่น้องๆรู้กันครับ เป้าหมายพี่ก็คือเจ้าอัลโลตรงนี้ นะครับพี่คิดว่า น่าจะดีสุดน้อง บ่าย ไอ้บ้า อาเจนก็ได้วะ คือตอนนี้พี่จะต้องหาเนื้อให้เร็วที่สุดอะ ไม่กันแล้วก็ลำบากแน่น้อง มา
มา
เออปั๊ม โอเค โอเคโอเค ได้มากี่ชิ้นพี่ไม่ชัวร์นะ โอเคเราใส่ไว้ในนกก่อน โอเคได้มาอีกหนึ่งเนาะ โอ้โหเอโลตอนนี้คือพี่ต้องการเนื้อน่องอย่างมากนะฮะเพราะว่า เราจะใช้ในการแบบเอาไปเทมันเนาะ เหลือตัวเดียวน้อง น้องๆบอกว่าให้ใช้อันนี้นะครับในการฟาร์มเนาะจะได้เยอะนะฮะ เนื้อน่อง ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ เร็วไอ้กิฟฟินมานี่ดิ มันอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค เราได้มา2 4 6 8 10 12 14ไม่พอแน่ครับน้องๆ พี่ว่าไม่พอนะพี่จะสลบอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ยน้องปัญหาแล้วหาเนื้อน่องยากมากเลยอุ้ยค่าหิวมันลงมาเกือบครึ่งแล้ว โอ้ย โอเค ได้มาอีกเท่าไหร่ฮะ โอเค โอ้ตัวละครพี่ก็จะหลับว่ะน้อง โอ้โหอาเจน กี่ตัววะเนี่ย กี่ตัววะเนี่ย คือกี่ตัวไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ก็ ต้องเรียกมันมาก่อนแล้วฮะตอนนี้นะครับไอ้กิฟฟิน แล้วก็เอาเนื้อใส่ไปนะแค่นี้น่าจะพอนะ พี่ว่าน่าจะพอนะครับเดี๋ยวเราไป save ใกล้ๆกัน โอ้โห raptor ได้มาเกิดอีกน้อง reload กระสุนรอเลย โอเคฮะ พี่ว่าพี่สลบแน่ น้อง คือพี่ต้อง save อะ พี่ต้อง save ครับน้องเราแต่ก่อน save เราต้องฆ่าไอ้ raptor ก่อน จะหลับก่อนบอกว่า บ่าย นั่นไงกูว่าแล้วกูหลับ หลับสองรอบพี่ว่ามันตื่นก่อนหรอมั้งเนี่ย โอ้โห <laughs> ยิงจนหลับสองรอบน้อง เอาเนื้อน่องมา ไม่สนแล้วฮะจังหวะนี้ ไม่สนแล้วน้อง วิ่งไปใส่แล้ว โอ้โหฮะเกือบไปแล้วน้องใส่ยากุสิบ เรามาดูกันนะครับว่า damage ครั้งแรก ของเรามันจะให้เท่าไหร่10 ชิ้นเหรอเฮ้ยพอ มันกินครั้งละ 10% พออยู่ครับ ค่า taming ได้ 99.9 เสร็จเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้ากีก้าเนาะ เฮ้ย stamina 400เปล่า419 นะ damage อยู่ที่420นะครับ ว้าว ก็นี่นะครับคือเจ้ากีก้าของเรานะฮะ ว้าวว้าว เอาละตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ลูกกิฟฟินของเราใกล้จะทำ imprint ได้แล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะขอเอาอานไปใส่เลยละนี่อานของเรามีอยู่แล้ว ได้ฟรีมาจาก airdrop แดงนะครับ อย่างที่น้องๆเห็นเลยเนาะ เอาละ พี่จะพาไป โลดแล่นแล้วนะครับสำหรับเจ้ากิก้านะวันนี้ โหเดินมาถึงบ้านแค่นี้ damage ขึ้นเลยนะ up ทีละ 9% ของจริง โอ้โห บอกเลยถ้าใช้ damage คูณ10นี่ใครก็มาเหอะ ตอนนี้ใครก็มาเหอะ อยากเจอไอ้ไททันมากเลย คือตอนนี้อยากเจอไททันมากครับ คืออยากจะแก้แค้นอะ แบบ เรามีแผลกับไททันอยู่นะบอกเลยว่า เฮ้ยไอ้เจ้าไททันไม่เจอไททันนะ ฟาร์มอะไรดีอะ จัดแรดไปก่อนเลยแล้วกัน คูณ10นี่ทีเดียวหาย ว้า คือกัดทีเดียวนี่ไม่ต้องถามว่าใครกัดอะ โหน้อง โหดจัดจัด โอ้โหใช้คูณ10นี่โคตรโหด โอ้โหน้องไม่คือกัดแบบไม่ต้อง คือไม่ต้องมีซากอะ โอ้โห โอ้โห คือโคตรโหดพี่บอกเลยโคตรโหด มาดิไว้เจ้าไททันอยากเจออะ คืออยากเจอไททันมากครับตอนเนี้ย อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้ตบโดนใครฮะเมื่อกี้ตบโดนใคร เมื่อกี้ตบโดนใคร โอ้โหแต่เสียอย่างเดียวเดินติดหินง่ายเกิน โอ้โหน้องบอกเลยว่าเอาเรื่องว่ะ โคตรโหดมันโกรธใครมาโหดจริง โหดจริงพี่บอกเลย โอ้โหเฮ้ย รอดก็แปลก โอ้โหน้องกัดทีเดียว ทีเดียวแบบ ไม่ต้องฟาร์มซ้ำอ่ะ <laughs> โหดว่ะ บอกเลยว่าทีเดียวแบบไม่ต้องฟาร์มซ้ำนะน้องๆ โอ้โห ไหนใครห้าวะ ใครห้าวะโอ้โห ไททันอยู่ไหนเนี่ยคิดถึงแหละ ไททันอยู่ไหน <laughs> บอกเลยว่าอยากเจออยากเจอกับไททันนะฮะ โอ้โห น้องพี่บอกเลยมัน โกงจัด โกงจริงฮะ กีกานี่โกงจริงโอ้โห ทีเดียว โอ้ยใช้คูณ10ไปยิ่งโคตรโกง คือโคตรโกงอะน้องพอใช้คูณ10อะโหดจัด โหดจัดนะฮะ โหดแบบ โอ้โหแล้วเดินกัดโอ้โห คือ ไม่มีคำจะอธิบายอ่ะ <laughs> คือพี่ไม่รู้จะพูดอะไรฮะตอนนี้คือแบบ โอ้โห คือเอาจริงอ่ะ คือแบบ น้องคือแบบมันแน่นไปหมดมันแน่นปากไปหมดเลยนะฮะมันโหดเกินไป โอ้โห กัดแรงจังวะเนี่ย โอ้โหเลือด 7,000 ทีเดียวอ่ะน้อง 7,000 โอ้โห คือแบบ 7,000 กัดทีเดียวแต่ไอ้ไททันแก บอกเลยแกไม่มีโอกาสได้มาห้าวใกล้บ้านพี่แล้วนะครับต่อจากนี้นะ คือ อัพไป3เลเวลนะ เดี๋ยวพี่ยังไม่เอานะยังไม่อัพเนาะ แต่พี่จะเอา หูหนัง 3,000 เดี๋ยว โอ้โห น้องเอ้ยเนื้อน่องโอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้ย โอเคฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะเอา เนื้อน่องจากเขามาเผาเนาะ ก็ ดูซิว่าเตาของเรามีน้ำมันปะโอเคยังมีอยู่เนาะ เราจะเอาเนื้อน่องจากเขามาเผานะครับเนื้อน่องโคตรเยอะ โคตร โอ้โห อุ้ยใส่เตาไปหมดตรงนี้โอ้ยพี่ตื่นเต้นว่ะ โอ้โห บานตะไทย โอ้ยตายแล้ว โอ้โห เอานี่มาแล้วก็นี่ทิ้งไปนะฮะมันเยอะเกิน เยอะจนแบบ ตัวมันเองยังเดินไม่ออกอะ่ะ แล้วฝากไว้ในตัวนะฮะ โอ้ my god มันก็โหดเกินไปนะฮะ พูดเลย มันหอนได้ดีกว่า คือโคตรโหดอะน้อง ใครจะกล้ามาแย่มกับมันวะเนี่ย โอ้ย ก็นะครับนี่แหละครับคือเจ้ากีก้านะฮะบอกเลยว่าจะเป็นสัตว์เฝ้าบ้านตัวใหม่ของพี่นะ มาเลย บอกเลยนี่จะเป็นสัตว์เฝ้าบ้านตัวใหม่ของพี่นะต่อจากนี้นะฮะ ไททันมาเมื่อไหร่นี่บอกเลยเดี๋ยวเจอกัน part หน้าแน่เจ้าไททัน พี่เอาคืนแน่น้อง โอ้โห โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบอกเลยว่าสุดๆอ่ะพี่พูดเลย มันอลังการมากอ่ะ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบอกเลยว่าอลังการมากนะสำหรับเจ้ากีก้านะ damage มันโคตรเวอร์ฮะเดี๋ยว part หน้าเจอกันนะครับไททัน เจอกันแน่ไททันนะฮะ part หน้านะครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับน้องๆบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้โห โหดจัด โอ้โห ฟังเสียงคำรามดิ สุดๆนะน้องเอ้ย โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ